Healing Brush Tool นะ Spot Healing Brush Tool แล้วก็ Clone Stamp อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ เอาเมาส์ไปชี้เห็นไหมฮะ Healing Brush Tool ที่มันเหมือนก๊อปเทปตรงเนี้ยเราคลิกค้างไว้เห็นไหมฮะเราคลิกไปตรงสามเหลี่ยมตรงมุมมันจะมีออกมา Spot Healing Brush Tool Healing Brush Tool นะครับก็จะมีเครื่องมือตัวอื่นนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ Clone Stamp นะครับ Clone Stamp อยู่ตรงไหน Clone Stamp ก็อยู่ข้างล่างเนี่ยฮะตรงเนี้ยที่มันเหมือนตัวที่เราสแตมป์งานนะครับคลิกค้างเห็นไหมมันก็จะมี Clone Stamp สามตัวนี้ต่างกันยังไง มันคือการเกลี่ยริ้วรอยเหมือนกันนะครับโดยใช้พื้นผิวข้างๆเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือSpot Healing Brush Tool ตัวแรกนะครับที่ผมไปย่อตรงลอลิงไว้ขยายขยายลอลิงบอใบไม้ไหมฮะกด alternate ค้างหมุน scroll มาวางนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะใช้สำหรับทำริ้วรอยเล็กๆครับตัวคลิกเองนะมันจะเกลี่ยได้ตัวเล็กๆมุมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าทำรอยใหญ่ๆได้ไหมได้แต่ว่ามันไม่เนียนมันจะไม่เนียนนะมันจะเป็นปื้นๆ Ctrl Z นะครับถ้ามัน Ctrl Z มันจะเป็น step เดียว Ctrl Alternate Z ได้หลาย step เขานิยมใช้ Spot Healing Brush Tool นะครับเฉพาะจุดเล็กๆเกลี่ยไอ้ตรงรอยๆพวกเนี้ย รอยสิวสมมติเราไปถ่ายภาพเพื่อนมาถ่ายภาพแฟนถ่ายคนในครอบครัวมีสิววันนั้นมันมีสิวอ่ะไม่อยากเอาขึ้น IG ไม่อยากเอาขึ้น Facebook เพื่อนมันรู้นะครับเราก็ใช้ Spot Healing Brush Tool ลบรอยตรงนี้ได้ทีนี้ตัวที่ 2 Healing Brush Tool นะครับมันก็คือการ Copy พื้นผิวนะฮะมาวางในจุดที่เราต้องการนะครับอาจจะเอาพื้นผิวที่มันใกล้เคียงกันนะสมมติอันนี้คือรอยแบบปื้นใหญ่เลยนะกด Alternate ค้างไว้นะครับมันจะมีเหมือนเครื่องหมายบวกอ่ะขึ้นมา จะชัดนะกด Alternate ค้างนะฮะแล้วเราคลิกไปทีหนึ่งมันจะมีเครื่องหมายเหมือนตัวบวกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือแสดงว่าเราก๊อปมาแล้วนะครับแล้วเราก็เอามาวางนะปึ๊บเนียนเชีย เนียนกว่า Spot Healing Brush Tool เพราะว่าอันเนี้ยมันใช้แบบลากยาวๆได้ แต่ว่าเราต้องขยันหน่อยนะคือขยันก็สมมติเราเปลี่ยนตรงเนี้ยเราก็ต้องเอาแถวพวกนี้มาวางนะฮะวางปึ๊บเห็นไหมมันจะใกล้เคียงอ่ะคลิกตรงนี้วางปึ๊บต้องขยันนิดนึงนะฮะ ขอโทษ Alternate Z นะครับกลับไปใหม่ คราวนี้ไอ้ตัว Clone Stamp มันต่างกันยังไงมันก็เหมือนไอ้ Healing Brush Tool ครับทำเหมือนกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ ต่างกันตรงที่ Healing Brush Tool เนี่ยมันก๊อปมาเต็มๆนะครับแต่ Clone Stamp เนี่ยมันมีตัวนี้ครับ opacity flow นะฮะ เลือกความหนักเบาได้นะครับสมมติเอา Clone Stamp มาวางคลิกกด Alternate แล้วก็คลิกเหมือนกันนะครับ วาง ทำได้เหมือนกันแต่ว่าสมมุติว่าผมอยากจะไม่ได้เกลี่ยหมดนะครับ ผมเอาแบบ ลด opacity ลงมาเหลือสักประมาณ26ประมาณนี้อ่ะกะเอานะครับ คลิกไปปุ๊บแล้วเราวางเห็นไหมฮะ มันเป็นการลบแบบมีน้ำหนักคือไม่ได้ลบจนหมดนะครับเอาแค่บางๆมาเกลี่ยเอาผิวตรงนี้มาบางๆนะครับรอยยังมีอยู่นะครับบอกเอาไม่อยากมีรอยก็ได้ก็เอา Healing Brush Tool Healing Brush Tool เนี่ยมันจะเกลี่ยพยายามเกลี่ยทุกอย่างให้เนียนนะครับต่างกันจาก Clone Stamp นี่คือความต่างนะครับ Clone Stamp เนี่ยสมมติผมเอา Clone Stamp ก๊อปได้เลยนะก๊อปจากนี้เหมือนกันสมมติเราก๊อปนี่ปุ๊บเรากดมานะ แล้วเอามาถูโทษทีครับ ผมเลือกเป็น 100% แล้วกันนะครับเอามาถูมา เห็นไหม มันเอามาแบบเต็มๆอ่ะ มีถักตาด้วยนะครับเอามาเต็มๆนะครับแต่ถ้าเป็น healing brush tool นะครับขยายหน่อยนะ กด alternate นะครับ เอาวางเหมือนกันเห็นไหมฮะ วางเหมือนกันแต่พยายามเกลี่ยมันพยายามเกลี่ยนะครับมันอาจจะทำได้ไม่เนียนตอนนี้คือผมทำให้เห็นความต่างนะครับคือ clone stamp อ่ะนิยมใช้กับที่ที่มันมีแสงสว่างนะครับหรือความสว่างใกล้เคียงกันนะครับบริเวณที่ใกล้เคียงกันเพราะมันก๊อปมาเต็มๆล้วนๆนะครับลดความหนักเบาได้นะครับ Healing Brush Tool เนี่ยเน้นแสงที่มันแตกต่างนะครับเพราะมันจะพยายามเกลี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวนี้สำหรับลบรอยใต้ตา เนี่ยมันจะพยายามเกลี่ยนะครับ มันจะพยายามเกลี่ย เห็นไหมฮะพอเราไปคลิกคลิกคลิกมันจะพยายามเกลี่ย มันจะพยายามเกลี่ยเวลาเราคลิกคลิกคลิก แต่มันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนกับหายไปเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นรอยเล็กๆเนี่ย spot มันจะเหมาะกว่า แต่มันก็ต้อง อาศัยความภาคเพียรนะฮะคือต้องมานั่งจิ้มมันนะแต่ถ้าเป็นอะไรตัวนี้ พยายามเกลี่ยมันพยายามเกลี่ยมันพยายามเกลี่ยซ้ายขวาให้เท่ากัน แล้วเป็น clone stamp นี่มันก๊อปมาเต็มๆนะครับเหลือมาวางบางๆก็ต้องมานั่งทำแต่มันเสียเวลาเหมือนกันฮะอันนี้คือแล้วแต่ว่าเราใช้แบบไหนนะฮะอันนี้คือ retouch ที่ต้องใช้บ่อยๆนะครับมี3ตัวนี้แต่ถ้าเรา retouch เนี่ยถ้าเรา retouch แบบที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมฮะผมยังไม่ได้ new layer ขึ้นใหม่นะครับ คืองานมันจะเละใช่ไหมสมมติว่าเราทำไปจนเยอะแล้วอ้าว ไม่น่าไปลบนี้ออกเลยเสียเวลาเหมือนกันใช่ไหมฮะอันนี้ผม เข้าไป history ก่อนนะครับสมมุติว่าเราแต่งจนเละนะฮะเข้าไปที่ history history อยู่ตรงนี้นะครับใครไม่มีเข้าไปใน Windows นะครับ แล้วก็เลือก history ขึ้นมา เห็นไหมฮะเรากดไปต้องโอ้โหเป็นแถวเลยมาแรกเลยตั้งแต่เปิดไฟล์เปิด original หรือเราจะดูที่เรา ติ๊กไปตรงไหนก็ได้นะมันคือสิ่งที่เราทำไปครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับสมมติว่าเราทำอะไรได้แล้วเราไปที่ตัวนี้ Open เหมือนเดิมนะครับ New Layer ขึ้นมาใหม่ตอนนี้เราจะใช้ Spot Healing Tool อะไรพวกนี้ไม่ทำบนภาพนะครับเราก็ต้อง create new layer ขึ้นมาและเราทำบนนี้ครับทำบน layer นี้ สมมติผมดูก่อนนะไม่ดูนะครับปุ๊บ Healing Brush Tool นะครับเอาตัวนี้นะ Healing Brush Tool ให้เรากดตัวนี้นะครับ Current and Below นะครับไปตรง menu bar ข้างบนนะฮะบางคนจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ มันจะทำเฉพาะ layer นะครับ layer ที่ทำนะ ให้เลือก current and below นะครับอันนี้ปุ๊บนี่ผมลองดูนะฮะกด alternate ค้างนะครับแล้วคลิกแล้วก็ลากนะฮะ กด alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกแล้วก็ลาก มองไม่เห็นนะตัวที alternate ค้างกด alternate นะครับคลิก เราจะสังเกตว่าผมทำงานอยู่บน layer นี้เท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้คลิกตัวนี้นะ คราวนี้ผมลองปิดตาดู เห็นไหมฮะ ปิดตาดูเห็นไหมฮะปึ๊บ ผมปิดตัว background ปิดตัวนี้เห็นไหมฮะนี่คือเอฟเฟกที่เราทำอยู่บนภาพเนี่ย สมมุติว่าเรา retouch ไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยไม่น่ารอยตรงนี้ออกเลยอะทำไงดีเราจะลบก็ได้นะครับเราก็ใช้ยางลบก็อยู่ตรงนี้ ลบ คลิกเข้าไป นี่มันใหญ่ เรามาล่างลบมันก็ได้โดยที่ค่าอื่นที่เราปรับแต่งนะครับไม่เกี่ยวกับตรงนี้ก็คือเราจะแก้ตรงนี้เราจะเอาแค่ตรงที่เรา retouch ออกหรือจะเอาแบบเอาออกนิดหน่อยพอเพราะอยากให้เห็นรอยนิดนึงนะครับ ซึ่งเราจะใช้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับรูปนะครับสมมุติว่าอันนี้คือรูปคนแก่เนี่ยอายุหน่อยก็ต้องมีริ้วรอยใช่ไหมฮะเราจะเอาไปเนียนโอ้โหหน้าเป็นพลาสติกเลยก็ไม่ได้นะครับก็ต้องมีรอยแต่แบบว่าเฮ้ยรอยมันลึกอ่ะอยากให้มันดูแบบดูดีกว่านี้ก็ได้ก็ได้ อันนี้เราหนักไปใช่ไหมเราก็เอานี้มาลด opacity นะครับแล้วก็ลดเอาละ มันก็จะดูเนียนขึ้นนะครับ นะฮะแต่ถ้าเราปิดก็กลับมา เป็นรอยริ้วรอยแบบเดิมนะใช้แค่นี้ครับแต่งรูปได้เยอะแยะ